ทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันมงคลในวันนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ที่โรงแรมแมนดารินแห่งนี้นะคะ เพื่อร่วมพิธีมงคลสมรสของว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวในวันนี้ค่ะ ซึ่งก็คือคุณสดุดีตั้งนิมิตโชค ซึ่งยืนอยู่ตรงนี้ขอเสียงปรบมือให้คุณแชมป์ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะว่าที่เจ้าสาวของเราซ่อนตัวอยู่ค่ะ คุณขวัญชนกชัยประสิทธิอมร ซึ่งครอบครัวของเธอก็พร้อมแล้วอยู่ที่ห้องพิธีแห่งนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้ทางครอบครัวฝั่งว่าที่เจ้าสาวด้วยค่ะ ซึ่งลำดับพิธีในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการแห่ขันหมากนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ทางเจ้าบ่าวก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อย ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าด่านไหนเนี่ยยากที่สุดคะคุณแชมป์
รู้สึกว่าก็ยากหลายด่านแหละครับตอนแรกยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่คิดว่าไม่ <laughs> พอพอถึงเวลาจริงๆตื่นเต้นจนเมื่อกี้คิดอะไรไม่ค่อยออกเลยครับ
แต่ขนาดคิดอะไรไม่ค่อยออกแต่ก็สามารถนับตัวเลขภาษาจีนถอยหลังได้อย่างถูกต้องประตูไหนนะคะ ตัวเลขภาษาจีน รองสุดท้ายเจ้าบ่าวเก่งไหมคะ เก่งมากผ่านมาได้ขอเสียงปรบมือให้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในช่วงเวลาถัดไปนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญแล้วค่ะ ลำดับนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายขึ้นประจำที่นั่งด้านบนเวทีนะคะ ลำดับแรกค่ะ ขอเรียนเชิญเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวคุณอัมพลและคุณสุมาช่ำชองค้าด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของว่าที่เจ้าสาวนะคะ คุณพ่อธงชัยชัยประสิทธิอมรและคุณแม่ลัดดาช่ำชองค้าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ท่านที่จะมาให้เกียรติเป็นเฒ่าแก่ในการเจรจาสู่ขอในวันนี้ ขอเรียนเชิญคุณพรชัยและคุณจารุวรรณรัตนประภาพรทางด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพ่อสมโพธิคุณแม่เสาวนิตตั้งนิมิตโชค คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และพระเอกของเราในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแชมป์นะคะ ขึ้นนั่งด้านบนเวทีประจำที่ด้านหน้าครอบครัวได้เลยค่ะ ค่ะนั่งหันหน้ามาทางแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เลยนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ และตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาฤกษ์มงคลในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ให้เกียรติเจรจาสู่ขอว่าที่เจ้าสาวต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ของคุณจูว่าอย่างไรบ้างคะยินดีเช่นกันใช่ไหมคะ
ครับยินดีเช่นกันครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ได้เจรจากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ตอบรับแสดงความยินดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ทางคุณแชมป์นะคะ จะถือช่อดอกไม้ไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวตอนนี้น่าจะตื่นเต้นกำช่อดอกไม้ไว้แน่นเลยนะคะ ตอนนี้ คุณแชมป์คะวันนี้เราได้เตรียมซองค่าน้ำนมและซองค่าขาหมูมามอบให้กับว่าที่พ่อตาว่าที่แม่ยายนะคะ เดี๋ยวหยิบซองค่าน้ำนมและซองค่าขาหมูค่ะ ไปมอบให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ขออนุญาตเพื่อไปรับตัวว่าที่เจ้าสาวได้เลยค่ะ ปรบมือให้กับภาพความประทับใจด้านบนเวทีด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรียนเชิญคุณแชมป์ลงมาทางด้านล่างเวทีได้เลยนะคะ เดี๋ยวรับช่อดอกไม้แล้วก็ไปตามหาตัวว่าที่เจ้าสาวนะคะ รับเธอมาเพื่อเข้าสู่ลำดับพิธีในช่วงถัดไปค่ะ คุณแชมป์มายืนตรงกลางด้านหน้าเวทีนี้ก่อนเลยนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะรวมถึงผู้ใหญ่ด้านบนเวทีทุกท่านด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้คุณแชมป์ด้วยค่ะ ทั้งคู่มาถึงบริเวณห้องพิธีแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ต้อนรับว่าที่เจ้าสาวคุณขวัญชนกชัยประสิทธิอมรหรือคุณจูและคุณสดุดีตั้งนิมิตโชคหรือคุณแชมป์ขอเสียงปรบมือดังๆต่อเนื่องจนทั้งคู่เข้ามาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะตากล้องเก็บภาพความประทับใจอยู่ปรบมือต่อเนื่องได้เลยนะคะ ตอนทั้งคู่เดินเข้ามาขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะว่าที่คู่บ่าวสาวเดี๋ยวเชิญยืนด้านหน้าเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็หันหน้าไปหาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ สวัสดีทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เชิญทั้งคู่ขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ เพื่อกราบทักทายคุณพ่อคุณแม่และเฒ่าแก่ของทั้งสองฝ่ายค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากทางคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวก่อนนะคะ ค่ะนั่งลงไปเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆก้มลงไปกราบที่เท้าหรือว่าที่ตักก็ได้เลยค่ะเป็นการกราบหนึ่งครั้งแบบไม่แบมือนะคะ ครู่นะคะทางผู้ใหญ่ก็ได้ทำการเจรจาสู่ขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผู้ใหญ่จะคุยกันอย่างเดียวไม่ได้ค่ะในยุคปัจจุบันคุณแม่ขาจะต้องลงมากระซิบถามลูกสาวหน่อยละค่ะกระซิบเบาๆอย่าให้อีกฝ่ายได้ยินนะคะว่าวันนี้มาสู่ขอแล้วเนี่ยทางคุณจูลูกสาวของเราเนี่ยจะยินดีที่จะตอบรับไหมนะคะกระซิบเบาๆเลยนะคะคุณแม่ ทุกคนเงียบนะคะ ถ้าโอเคก็ยกมือโอเคขึ้นมาทั้งสองท่านเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะและลำดับถัดไปค่ะเราจะเห็นว่าทางด้านบนเวทีนะคะมีสินสอดทองมั่นเครื่องเพชรเครื่องทองต่างๆเตรียมมาเป็นจำนวนมากมายมหาศาลนะคะเพื่อเป็นหลักประกันที่จะ รับประกันว่ารับตัวลูกสาวบ้านนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีไม่ให้แพ้กับที่พ่อแม่ได้เลี้ยงดูมานะคะลำดับเรียนเชิญพานเปิดสินสอดได้เลยนะคะพานเปิดสินสอดก็จะมีผ้าสีแดงผืนใหญ่ห่ออยู่นะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะดิฉันจะขอเรียนเชิญทางเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ ได้ให้เกียรติค่ะนำเงินทองนะคะสินสอดต่างๆที่เตรียมมาวางบนพานเปิดสินสอดนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ และลำดับถัดมานะคะเชิญเฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวและคุณพ่อคุณแม่ค่ะได้ลุกขึ้นมาตรวจสอบสินสอดพอเป็นพิธีค่ะมาหยิบหยิบจับจับดูนะคะว่าตรงตามจำนวนที่เจรจาตกลงกันไว้หรือไม่เรียนเชิญได้เลยค่ะ ช่วยๆกันได้เลยนะคะ ครู่นะคะก็จะเป็นพิธีอีกพิธีหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการโปรยโหนเจงจี้ธัญพืชมงคลห้าอย่างของชาวจีนนั่นเองรวมถึงกลีบดอกไม้นะคะซึ่งวันนี้ใช้เป็นกลีบกุหลาบสีแดงดอกไม้ที่แสดงสัญลักษณ์แห่งความรักนะคะโปรยอวยพรลงไปบนสินสอดทองมั่นค่ะเพื่อให้ความหมายของการเพิ่มพูนงอกเงยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะดังที่เราทราบกันค่ะเมล็ดธัญพืชต่างๆเนี่ยเป็นธัญพืชที่เติบโตง่ายไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมใดก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกความหมายหนึ่งค่ะที่อวยพรว่าเงินทองนี้เนี่ยนำไปประกอบกิจการงานใดๆก็ให้เพิ่มพูนงอกเงยได้โดยง่ายมีผลกำไรมีเงินปันผลงอกเงยขึ้นมาได้โดยง่ายดังเช่นเมล็ดธัญพืชต่างๆที่ได้โปรยอวยพรลงไปนั่นเองนะคะ แรกค่ะก็ขอเรียนเชิญ ทาง เฒ่าแก่นะคะฝ่ายว่าที่เจ้าสาวได้โปรยอวยพรก่อนได้เลยนะคะ เฒ่าแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวด้วยค่ะ และลำดับถัดมาเชิญคุณพ่อคุณแม่ของคุณแชมป์ได้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่วันนี้มีงานซึ่งเป็นความปลาบปลื้มใจในครอบครัว ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรลูกทั้งสอง ให้มีความรักและมีความจำเริญมั่นคงในความเชื่อและการเติบโตทางด้านครอบครัวอย่างเป็นปึกแผ่น ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ร่วมกันโปรยอวยพรให้กับลูกๆได้เลยค่ะ
ขอทั้งสองรักกันนานๆนะ ปลูกถั่วก็ได้ถั่วปลูกความรักก็ได้ความรัก ขอให้งอกเงย ทั้งเงินทอง ทั้งทรัพย์สมบัติ ขอทั้งคู่จงเจริญเจริญนะ
ค่ะ คุณแม่อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะต้องห่อตรงนี้ต่อนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อร่วมอวยพรให้กับสินสอดทองมั่นด้วยค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ เชิญคุณแม่ห่อเก็บสินสอดค่ะ คุณพ่อจะช่วยก็ได้ด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ห่อเก็บสินสอดนะคะ รวบชายผ้าขึ้นมานะคะ แน่นๆเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะว่าที่เจ้าบ่าวสามารถสังเกตการเก็บเงินของคุณว่าที่แม่ยายได้นะคะ ว่าอื้อหือเก็บเหนียวแน่นขนาดไหนอนาคตค่ะ อันใกล้นี้นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราเดี๋ยวภรรยาก็จะช่วยดูแลแบบนี้ใช่ไหมคะคุณแม่คะ <laughs> คุณพ่อช่วยห่อให้แบบแน่นหนามากเลยนะคะ สินสอดห่อนี้นะคะ เรียกได้ว่าห่อด้วยความรัก และคุณแม่จะต้องเป็นผู้ที่ ยกแบกและนำไปเก็บห่อนี้จะหนักนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะอื้อหือคุณพ่อช่วยประคองและขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณแม่ด้วยค่ะ โอ้โห มีเซนิดนึงนะคะ เอาลงไปฝากไว้ที่ใครดีคะ แบกไปเลยค่ะคุณแม่ค่อยๆเดินนะคะ ห่อนี้หนักค่ะ <laughs> ไปฝากไว้ที่ใครดีคะ ฝากเก็บไว้ได้เลยนะคะ เหมือนกันนะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของว่าที่เจ้าสาวของเราและตอนนี้เธอก็เป็นเจ้าสาวของเราแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ เมื่อทางเจ้าบ่าวได้สวมแหวนให้เจ้าสาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าสาวจะต้องขอบคุณเจ้าบ่าวค่ะ จะกราบที่อกหรือว่าที่ตัก คุณแชมป์ปัดปัดเสื้อรอไว้ได้เลยค่ะตอนนี้ อาจจะเป็นโอกาสครั้งเดียว <laughs> อ่ะ อ่ะค่อยๆกราบลงที่ตักน่ารักมากๆลูบหัวน้องนิดนึงได้นะคะ โอ้โห ให้เชื่อฟังนะคะ ด้วยความเอ็นดูน่ารักมากๆค่ะ ค่ะ และลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็นการสวมแหวนคืนให้กับคู่หมั้นฝ่ายชายนะคะ เชิญแหวนได้เลยค่ะ ว่าที่เจ้าสาวรับแหวนจากกล่องออกมาได้เลยนะคะ ค่ะ เชิญพานเก็บได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ค่อยๆประคองมือข้างซ้ายของคุณแชมป์ขึ้นมานะคะ อย่างเบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆบรรจงสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของคุณแชมป์ได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต่อเนื่องให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ และตอนนี้ทั้งสองครอบครัวก็เรียกได้ว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในช่วงเวลาถัดไปนะคะ ก็เป็นอีกช่วงเวลาที่เป็นความหมายมงคลของพิธีมงคลสมรสแบบจีนนั่นก็คือการรับประทานขนมบัวลอยจีนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเสิร์ฟให้กับทางคู่บ่าวสาวค่ะ เป็นขนมบัวลอยสีชมพูนะคะ ที่เป็นสีมงคลของชาวจีนนะคะ ขนมชนิดนี้ค่ะก็แสดงถึงความรักใคร่ความกลมเกลียวกันนะคะ เห็นไข่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> ในถ้วยเล็กไปใช่ไหมคะอืม ตอนตอนงานของเท่าแก่ไข่ฟองเท่าไหร่คะ <laughs> ค่ะ ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะอืมฟองใหญ่ๆเลย เขาเชื่อกันว่ายังไงนะคะ เรื่องไข่เนี่ย
ก็คือทานแล้วก็คือจะให้แบบว่า รักกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้น
จะได้มั่งมีสีสุขมากขึ้น
ยิ่งใหญ่ยิ่งแบบร่ำรวยใช่ไหมคะ
อ่าร่ำรวยมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องกินเต็มเต็ม
<laughs> เขาเขาจะมีความเชื่อกันใช่ไหมคะว่าห้ามเอาช้อนตักไข่ เพราะจะเป็นการตัดความสัมพันธ์อ่า <laughs> ทั้งลูก แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ เจ้าบ่าวเนี่ยอาจจะไหว แต่ถ้าเจ้าสาวบอกอุ๊ยไม่ไหวจริงๆเขินจะมาทานไข่ทั้งลูกอะไรแบบนี้
เจ้าสาวไม่เป็นไรค่ะให้เจ้าบ่าวค่ะ
กัดเอาได้ อ่าโชว์ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ดูนะคะ ในถ้วยจะมีไข่อยู่สองใบ แต่ด้วยความเชื่อของชาวจีนนะคะ ความเหลือทานเหลือใช้เนี่ยเราก็จะรับประทานกันเพียงแค่หนึ่งฟองเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วหันไปสบตาเจ้าบ่าวนิดนึงค่ะ จะป้อนแล้วนะเจ้าบ่าวพร้อมแล้วทานเลยค่ะ โอ้โหหมดลูกเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตักน้ำเชื่อมเติมเข้าไปนิดนึงค่ะ จะได้ไม่ฝืดคอนะคะ และในช่วงเวลาถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพิธีไหว้ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะ เพื่อเป็นการสวัสดีทักทายแล้วก็แนะนำตัวสมาชิกใหม่ด้วยค่ะ